มีเพื่อนของนางวิสาขานางวิสาขานี่เป็นซูเปอร์เป็นอะไรอ,อุปถากตัวคนสำคัญของพุทธเจ้านะแกสร้างวิหารขนาดใหญ่เขาเรียกโ,โลหปลาศาสตรใช่ไหมอาจารย์สร้างโลหปราศาสตร์คือหลังคาเป็นโลหะะมีห้องมากมายที่ให้พระอยู่ เพื่อนแก่นะจะมาทำบุญด้วยนะแต่ว่าไม่มีเงินเท่าไหร่หรอกมีผ้ามาผืนหนึ่งนะจะมาขอทำบุญร่วมด้วยนาะงวิสาขาเห็นก็อึ้งอนะก็นึกไม่ออกว่าผ้าผืนนี้ควรจะวางที่ไหนนะผ้าที่ดีที่สุดของผู้หญิงคนนี้เขามีอยู่แค่นี้นาะยวิสาขาบอกให้ขึ้นไปดูเอาเองเลยในปราศาสตรเนี้ยนะที่ตรงไหนควรจะวางได้ให้วางเลย แกขึ้นไปนะจะพบว่าทุกคนทุกแห่งที่ควรจะมีผ้าผ้าเช็ดเท้าผ้าอะไรเนี่ยมีหมดแล้วนะนางวิสาขาทําไว้ดีแล้วเดินดูจนทั่วปราสาทนะไม่มีที่ที่เหมาะสมที่จะวางผ้าของแกสุดท้ายลงมาที่เชิงกระไดนะเชิงบันไดาทางขึ้นปราสาทเนี่ยเอาผ้าเนี้ยปูอยู่ที่พื้นนะกลาวว่าพระสงฆล้างเท้าแล้วก็ได้เหยียบผ้าผืนนี้เช็ดเท้านะ ก่อนจะขึ้นปราสาทไหมเนี่ยไม่ได้มีเงินมากนะไม่ได้ร่ำรวยมากนะแล้วก็ไม่ได้เสียอกเสียใจด้วยว่าโอ้ยเราจะมาทำบุญแล้วก็ไม่สำเร็จนางวิสาขาเอาคนเดียวไปหมดแล้วเราไม่มีโอกาสเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเขารู้สึกเพลิ้มใจว่านางวิสาขาช่างคิดช่างทำบุญละเอียดรอเขาไม่รู้จะทำตรงไหนเขาวางเป็นผ้าเช็ดเท้าเลยเนี่ยผ้าที่ดีของเขานะที่เขามีอ่ะ ปนะรากฏว่าเขาตายนะผู้หญิงคนนี้ตายนะพระมหาโมครานะไปเจอนะเป็นนางฟ้าอยู่นะเป็นนางฟ้ามีชีวิตที่สบายนะมีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายจากการบริจาคผ้าเช็ดเท้าผืนหนึ่งนะ่นะเพราะงะั้นเวลาที่เราทําบุญนะมันอยู่ที่ใจของเราเป็นบุญหรือเป็นบาปทําบุญนะให้ใจเป็นบุญไว้ถึงไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยนะมันก็เป็นบุญใหญ่ มีเงินมากทําแล้วอาจจะได้บาปก็ได้ไม่ได้บุญจริงงั้นบุญนะสำเร็จอยู่ที่จิตของเรานะแหละถ้าเราทําด้วยจิตที่บริสุทธิ์ก็เป็นบุญที่ใหญ่ถ้าทําด้วยจิตที่เจือความโลภความโกรธความหลงก็เป็นบุญเล็กน้อยนะ,ะต่อไปนี้ก็หัดทําบุญให้ถูกต้องนะ